เคยสงสัยกันเล่นๆไหมครับว่าทำไมอุจจาระของเราถึงต้องเป็นสีน้ำตาล ผมว่ามันเป็นคำถามที่ทุกคนต้องเคยแวบเข้ามาในหัวสักครั้งหนึ่งแหละ แต่เชื่อเลยว่าน้อยคนมากที่จะรู้คำตอบจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามง่าย ๆ แบบนี้
เอาละครับ วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบทางชีวเคมีกันสักหน่อย มาตามแกะรอยการเดินทางของสีที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรากัน บอกเลยว่าเรื่องราวนี้มันซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ และนี่ครับ ผู้ต้องสงสัยหลักของเรา สเตอร์โคบิลิน คือชื่อของสารเคมีตัวนี้แหละที่เป็นตัวการ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบง่ายๆแค่นี้นะครับ เพราะสิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือการเดินทางอันยาวไกลของมัน กว่าจะมาเป็นสารตัวนี้ได้เนี่ย โอ้โห มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในกระแสเลือดของเราเองนี้แหละ คืออย่างนี้ครับ ในทุกๆวันเนี่ย ร่างกายของเราจะมีการกำจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงเก่าที่หมดอายุขัยไปแล้ว ซึ่งในเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ย มันก็มีส่วนประกอบสำคัญที่ชื่อว่าฮีมอยู่ และเจ้าฮีมนี่แหละครับ คือต้นกำเนิดของสีสันทั้งหมดในเรื่องนี้
ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วครับ คือการเปลี่ยนสีนี่แหละ จากฮีมที่เป็นสีแดง ๆ ในเลือดของเรา จะถูกเอนไซม์ตัวแรกเปลี่ยนให้กลายเป็นสารที่ชื่อว่าบิลิเวอร์ดิน ซึ่งเป็นสารสีเขียว จากนั้นเอนไซม์อีกตัวก็จะเข้ามาจัดการต่อ เปลี่ยนสารสีเขียวนี้ให้กลายเป็นบิลิรูบิน ซึ่งมีสีเหลืองส้ม โอ้โห จากแดงเป็นเขียว จากเขียวเป็นเหลืองส้ม แค่ไม่กี่ขั้นตอนเองนะเนี่ย
เห็นไหมครับว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีสีสันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย แต่การเดินทางครั้งนี้ยังไม่จบเท่านี้นะครับ จุดหมายต่อไปก็คืออวัยวะที่ได้ชื่อว่าทำงานหนักที่สุดแห่งหนึ่งในร่างกายของเราเลยล่ะ
มาถึงแล้วครับ ที่ตับของเรานี่เอง เราเปรียบตับได้เหมือนกับศูนย์รีไซเคิลขนาดยักษ์เลยนะ ที่คอยจัดการกับของเสียแล้วก็สารต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกาย
คือเจ้าบิลิรูบินที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆเนี่ย มันยังอยู่ในสภาพที่ร่างกายกำจัดออกไปได้ยากครับ ตับเลยต้องเข้ามาเป็นพระเอก จัดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของมันซะก่อน หัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือตับจะเข้าไปเปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีของบิลิรูบิน จากเดิมที่มันละลายได้ในไขมัน ให้กลายมาเป็นสารที่ละลายในน้ำได้แทน ซึ่งนี่แหละคือกุญแจสำคัญเลย เพราะพอละลายในน้ำได้ปุ๊บ ทีนี้แหละร่างกายก็จะขับมันออกไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
แล้วพอตับจัดการอัปเกรดบิลิรูบินเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะถูกส่งไปเป็นส่วนหนึ่งของน้ำดีค่ะ ซึ่งเจ้าน้ำดีเนี่ย นอกจากจะช่วยเราย่อยไขมันแล้วนะ มันยังทำหน้าที่เป็นเหมือนพาหนะ เป็นแท็กซี่ ที่จะพาบิลิรูบินเดินทางไปยังด่านต่อไปด้วย
และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ที่นี่แหละที่เราจะได้เจอกับกองทัพนักเคมีตัวจิ๋วจำนวนมหาศาล นั่นก็คือเหล่าแบคทีเรียในลำไส้ของเรานั่นเอง พอน้ำดีถูกปล่อยเข้ามาในลำไส้ เพื่อช่วยย่อยอาหารใช่ไหมครับ เจ้าบิลิรูบินที่นั่งแท็กซี่มาด้วยเนี่ย ก็เหมือนกับเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของการแปรรูปแล้ว ซึ่งก็คือที่ลำไส้ใหญ่นี่แหละ พอมาถึงที่นี่ปุ๊บกองทัพแบคทีเรียก็จะกรูกันเข้ามารุมทำงานเลยครับ เปลี่ยนเจ้าบิลิรูบินสีเหลืองส้ม ให้กลายเป็นสารตัวใหม่ที่ อ้าว ไม่มีสีซะงั้น สารตัวนี้มีชื่อว่ายูโรบิลิโนเจนครับ และนี่คือช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าเจ้าสารที่ไม่มีสีตัวนี้เนี่ยแหละ ชะตากรรมของมันกำลังจะถูกแยกออกเป็นสองทาง ซึ่งแต่ละทางเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดสีของของเสียคนละชนิดในร่างกายของเราเลย เอาละครับ มาดูกันให้ชัดๆเลยนะ ยูโรบิลิโนเจนส่วนใหญ่เลย ประมาณ 80-90%จะยังคงอยู่ในลำไส้ แล้วก็จะถูกแบคทีเรียเปลี่ยนให้กลายเป็นสเตอร์โคบิลิน ซึ่งก็คือสารสีน้ำตาล ที่ทำให้อุจจาระของเราเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง ในที่สุดเราก็ได้คำตอบแล้วอะแต่ยังไม่จบครับ แล้วส่วนที่เหลือน้อยๆล่ะ มันจะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในกระแสเลือด เดินทางไปที่ไต แล้วถูกเปลี่ยนเป็นยูโรบิลิน ซึ่งก็คือสารสีเหลืองที่ทำให้ปัสสาวะของเรามีสีเหลืองนั่นเอง โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ กระบวนการเดียวอธิบายได้ตั้งสองอย่างเลย ทีนี้พอเรารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ความรู้นี้มันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า เราจะใช้มันเป็นเหมือนเครื่องมือเช็คสุขภาพของตัวเองได้ยังไง ใช่แล้วครับ การที่อุจจาระของเรามีสีน้ำตาลสม่ำเสมอเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ มันบอกเราว่าระบบทั้งหมดที่เล่ามาตะกี้ ตั้งแต่เม็ดเลือดแดง ตับ ไปจนถึงแบคทีเรียในลำไส้ ทุกอย่างกำลังทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลย แต่ว่าแล้วถ้าเกิดวันดีคืนดี สีมันเปลี่ยนไปล่ะ มันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า คำถามนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะสีที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่เรื่องปกติจากอาหารการกิน หรืออาจจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างจากร่างกายก็ได้ ตารางนี้มีประโยชน์มากเลยครับ มาลองดูตัวอย่างกันนะ อย่างถ้าเกิดมันออกมาเป็นสีซีดๆเหมือนดินขาว อันเนี้ยอาจจะแปลว่ามีปัญหากับการหลั่งน้ำดี หรือถ้าเป็นสีเขียว ก็อาจจะแค่เพราะเรากินผักใบเขียวเยอะ หรือว่าท้องเสียก็ได้ ไม่ต้องตกใจไป แต่ถ้าเป็นสีที่น่ากังวลหน่อย อย่างสีดำปี๋ หรือสีแดงสด อันเนี้ยต้องสังเกตดีๆเลย เพราะอาจจะหมายถึงมีเลือดออกในทางเดินอาหารได้ ส่วนสีเหลืองๆมันๆ ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการดูดซึมไขมัน เห็นไหมครับว่าแต่ละสีมันบอกอะไรเราได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นการที่เรายอมสละเวลาสักนิดหนึ่งแค่แวบเดียว เพื่อสังเกตสีอุจจาระของตัวเองทุกวันเนี่ย มันเหมือนกับการตรวจสุขภาพเบื้องต้นที่ง่ายที่สุด แต่ได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ร่างกายของเราเนี่ยพยายามจะส่งข้อความหาเราทุกวันนะครับ ผ่านของเสียพวกนี้คำถามก็คือ เราได้ลองหยุดฟัง หรือหยุดอ่านข้อความที่ร่างกายพยายามส่งมาบ้างหรือยัง การเข้าใจเรื่องราวพวกนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพของตัวเราเองครับ